ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอินเตอร์ TV นะครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟัง TRN รุ่น MT1 ครับ มีซีลพลาสติก เรียบร้อยอย่างดีนะครับ ส่วนรายละเอียดหูฟังก็ตามที่โชว์นี้ขึ้นอยู่นี่เลยครับ จุกโฟมซีลมาเนี่ยให้มาในห่อที่ส่งของเหมือนกันนะ ผมดูรายละเอียดในการสั่งซื้อก็ไม่ขึ้นว่าจะแถมนะครับ แต่แถมมาให้ก็ดีมากครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ สายครับ สายหูฟัง คู่มือครับ ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษครับ ใบรับประกันครับ ทีนี้เดี๋ยวจะแกะสายนะครับ สายเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ผมเลือกแบบที่ไม่มีไมค์นะครับ อันนี้เป็น ครับ จุกหูฟัง สองคู่ครับ แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ อ๋อ ที่ตัวหูฟังก็ใส่มาให้คู่หนึ่งครับ แสดงว่าเมื่อกี้จะเป็น L นะครับ L กับ S นะครับ ตัว M ติดมากับหูฟังนะครับ ตัวหูฟังที่ผมสั่งมาเป็น สีเขียวนะครับ ใสๆนะครับ ครับ ครบแล้วนะครับ มี จุกหูฟังไซส์ M ติดมากับหูฟัง2คู่คู่หนึ่ง แล้วก็ไซส์ L ส่งมาให้ในห่อคู่หนึ่ง แล้วก็ไซส์ S คู่หนึ่ง สาย1เส้นครับ จุกโฟมสำรอง1อัน แล้วก็ คู่มือและใบรับประกันนะครับ ในราคา 125 บาท หลังจากผมถอดจุกหูฟังนะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนจุก แล้วดูหน้าตาของตัวรู หน้าตาดีทีเดียวครับ เกินราคา ทดสอบฟังเพลงครับ ก็ ตัวหูฟังผมใส่จุกโฟม ที่แถมมาคู่เดียวนะครับ รู้สึกว่า ใส่ได้กระชับดี ตัวหูฟังเองก็ มีสายคล้องหู ก็ใส่แล้วรู้สึกกระชับดีครับ ผมไม่เคยใส่หูฟังแบบนี้มาก่อนนะครับ แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนใส่แว่นทำให้สายกับแว่นนี่ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในการแบบรำคาญนะครับ โอเคครับ ทีนี้ว่าจะลองฟังเพลงนะครับ เสียงดีครับ เสียงดี รายละเอียดดี เสียงดี ฟัง รู้สึกว่าฟังสนุกดีครับ เทียบกับตัว บลูทูธที่ผมมีตัวหนึ่งนะครับ ตัว Sony WF 1000 FM3 นะครับ ก็ เสียงดีครับ ใส่จุกโฟมแล้วสามารถเก็บเสียงได้ดีทีเดียว ผมรู้สึกว่ามันฟังได้ดีเลยครับ คุ้มค่าเงินมากกับ120บาท ถ้าเกิดว่าจะหาหูฟังดีๆสักคู่ ส่วนตัวผมว่าผมจะเอามาไว้ฟังเพลงเล่นเกม กับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คุ้มค่าทีเดียวครับ กับเงินที่จ่าย120บาท ตัวหูฟังก็ สวยงามครับ ผลิตมาได้สวยงาม ท่อหูฟังก็ดูดี แถมโฟมมาให้คู่หนึ่งก็ เวลาใส่ก็กระชับดีครับ ทำได้ดีครับ ตัวโฟมตัวนี้ ก็ใส่แล้วดีครับ ยี่ห้อ TRN MT1 นะครับ120 150บาทนะครับ หาโค้ดส่วนลดใน Shopee แล้วซื้อดูนะครับ เป็นร้านค้า Official เลยครับ จะส่งมาจากเมืองจีนครับ ผมรอประมาณ7วัน ก็ ผมก็ไม่ใช่เป็นคนฟังหู เสียงดีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆในกลุ่มก็แนะนำมาว่าดี ก็เลยลองซื้อมาดูก็ดีอย่างที่เพื่อนๆเขาว่าแหละครับ ขอบคุณมากครับ